ล่าปริศนาเหนือโลกซีซั่นที่1ตอนที่11และเปิดเรื่องมาตอนนี้ฉากได้ย้อนกลับมาเมื่อ1ปีที่แล้วณเมืองเบอร์คิสวิลเราจะได้พบกับนักเดินทางที่เดินทางมาที่เมืองแห่งนี้โดยที่ผู้คนภายในเมืองในตอนนี้ก็ต่างใจดีกับพวกเขาและก็บอกเส้นทางที่พวกเขาจะมุ่งหน้าออกจากเมืองแห่งนี้หลังจากที่พวกเขาได้ออกเดินทางแต่ทว่าก็ไม่คาดคิดว่าจู่ๆรถของพวกเขาก็กลับเสียลงอย่างกระทันหันในระหว่างทางมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่คู่รักสองคนก็พบเห็นแสงไฟที่บริเวณแถวนั้นแต่ทว่าพวกเขาจะต้องมุ่งหน้าผ่านไร่ผลไม้ก่อนเท่านั้นมันก็ทำให้คู่รักทั้งสองก็ตัดสินใจที่เดินเข้าไปอย่างรวดเร็วแต่ทว่าพวกเขาก็ได้พบเจอกับหุ่นไล่กาที่ถูกวางเอาไว้บรรยากาศก็น่าหวาดกลัวยิ่งนักแต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขาได้มุ่งหน้าต่อไปจู่ๆก็ปรากฏตัวอะไรสักอย่างที่มุ่งหน้าไล่ตามพวกเขาอยู่และจู่ๆแฟนหนุ่มของเธอก็กลับหายตัวไปอย่างกระทันหันและเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเธอก็ได้พบเห็นแฟนหนุ่มของเธอที่ดูเหมือนว่าจะถูกสังหารลงไปเสียแล้วและสิ่งนั้นก็กำลังจะสังหารตัวของเธอเช่นเดียวกันในปัจจุบันในตอนนี้ทั้งด้านดินและแซมในตอนนี้ในขณะที่พวกเขาได้พักผ่อนกันอยู่จู่ๆแซมก็กลับได้รับการติดต่อจากพ่อของเขาแซมก็พยายามที่จะถามว่าในตอนนี้พ่อของพวกเขาอยู่ที่ไหนแต่ทว่าพ่อของพวกเขาก็ไม่ยอมบอกและพ่อของพวกเขาได้กล่าวว่ากำลังตามล่าตัวที่ฆ่าแม่ของพวกเขาอยู่ในตอนนี้พ่อใกล้ที่พบเจอมาแล้วลูกจะเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้โดยเด็ดขาดลูกทั้งสองคนเลิกตามหาพ่อได้แล้วทำงานลูกต่อไปจงจดชื่อพวกนี้เอาไว้โดยที่ชื่อนี้ก็คือชื่อของคู่รักที่ได้หายตัวไปในขณะที่พวกเขาได้ขับรถข้ามประเทศกันอยู่โดยที่คนพวกนั้นจะหายไปปีละหนึ่งครั้งแต่ทว่าในตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่คนจะหายไปแล้วมันก็เลยทำให้จอห์นตัดสินใจที่ส่งดินและแซมมุ่งหน้าไปจัดการเรื่องนี้ แซมก็ไม่สนใจเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อยเขาต้องการที่มุ่งหน้าตามหาพ่อของเขาแซมไม่สนใจว่าพ่อของเขาจะสั่งอะไรก็ตามเขาจะไม่ทำตามอยู่แล้วมันก็เลยทำให้แซมและดินได้ทะเลาะกันในเรื่องนี้แต่ถือว่าแซมก็เบื่อที่จะทำตามคำสั่งของพ่อโดยที่เขาไม่รับรู้อะไรแบบนี้ส่วนตัวของดีนแม้ว่าตัวของเขาจะไม่รับรู้อะไรแต่ถือว่าเขาก็ต้องการที่ทำตามคำสั่งของพ่อของเขาก็น่าจะว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วดีนก็ยังคงพยายามที่จะกล่าวต่อว่าแซมว่านายมันเห็นแก่ตัวทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเพียงเท่านั้นแซมก็ตัดสินใจที่ลงจากรถแล้วก็ตัดสินใจที่กลับในทันทีโดยที่แซมตัดสินใจที่กล่าวลาพี่ชายของเขาแล้วก็ต้องการที่มุ่งหน้าแยกกันตรงนี้มันก็ทำให้ท้ายที่สุดดีนก็ต้องมุ่งหน้ามายังเมืองเบอร์คิสวิลเพียงลำพังและตัวของเขาได้เข้าไปกล่าวสอบถามใครบางคนที่อยู่บริเวณแถวนั้นเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่หายตัวไปชายคนนั้นก็ตอบปฏิเสธกลับไปว่าไม่รับรู้เลยแม้แต่น้อยดีนก็ยังคงพยายามสืบเรื่องนี้ต่อไปส่วนทางด้านแซมในระหว่างที่เขาได้เดินทางอยู่เพียงลำพังเขาก็กลับพบเจอกับหญิงสาวหนึ่งคนแซมก็พยายามที่เข้าไปกล่าวคำทักทายและดูเหมือนว่าในตอนนี้ทั้งสองกำลังทำการยืนโบกรถกันอยู่มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่รถหนึ่งคันก็ได้ปรากฏตัวออกมาแต่ทว่าเขาก็ตัดสินใจที่รับเพียงแค่หญิงสาวเท่านั้นแล้วก็ตัดสินใจทิ้งแซมเอาไว้ มันก็ทำให้แซมทำได้เพียงแค่หาหนทางที่จะมุ่งหน้าต่อไปเพียงเท่านั้นส่วนทางด้านดีนในตอนนี้เขาได้มุ่งหน้ามายังอู่ซ่อมรถจอสันและตัวของเขาได้กล่าวถามเรื่องราวของคนที่หายตัวไปแต่ทว่าลูกสาวของเจ้าของร้านหนึ่งคนก็จำคนที่หายตัวไปได้ตอนนี้ โดยที่พวกเขาเคยมุ่งหน้าเข้ามาภายในหมู่บ้านแห่งนี้และก็มุ่งหน้าออกไปและก็อยู่ในหมู่บ้านแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นดีนก็ได้กล่าวถามเส้นทางที่คู่รักทั้งสองได้มุ่งหน้าไปและเขาตัดสินใจที่มุ่งหน้าไปตรวจสอบแต่ทว่าในระหว่างทางจู่ๆเครื่องจับสัญญาณของเขาก็กลับร้องดังออกมามันก็เลยทำให้ดีนตัดสินใจที่ลงไปตรวจสอบไร่ผลไม้บริเวณแถวนั้นแต่ทว่าเขาได้พบเจอเพียงแค่หุ่นไร่กาที่ถูกปักเอาไว้เพียงเท่านั้นดีนก็พยายามที่ตรวจสอบตัวตนของมันแต่ทว่าก็ได้พบว่าแขนของมันในตอนนี้ปรากฏรอยสักมันก็คือรอยสักของคนที่ได้หายตัวไปก่อนหน้านี้มันก็เลยทำให้ดีนตัดสินใจที่มุ่งหน้าย้อนกลับมาที่หมู่บ้านก่อนหน้านี้ในทันทีและก็พยายามที่จะกล่าวให้เอมิลี่ลูกเจ้าของร้านในตอนนี้เติมน้ำมันให้กับเขาและก็พยายามที่จะกล่าวสอบถามเรื่องราวของเธอตอนนี้เอมิลี่ก็ได้กล่าวอธิบายว่าพ่อกับแม่ของเธอได้ตายลงไปแล้วลุงและป้ารับตัวของเธอมาเลี้ยงแม้ว่าเมืองแห่งนี้จะอยู่ไกลแต่ว่าก็เป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งนักเพราะนี่แต่ว่าหมู่บ้านข้างๆก็พากันล้มและก็ไม่สามารถปลูกอะไรต่อไปได้แล้วเหลือเพียงแค่หมู่บ้านนี้เท่านั้นที่ยังคงปลอดภัยและพืชผลก็ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่ดีนก็พยายามที่จะกล่าวถามเรื่องราวของหุ่นไล่กาที่อยู่ในสวนผลไม้ก่อนหน้านี้จนได้รับรู้ว่ามันอยู่ที่นั่นมาตลอดและมันก็อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่จู่ๆดีนก็กลับพบกับรถของใครบางคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่รักที่ผ่านทางมาที่เมืองแห่งนี้ส่วนที่ด้านแซมในตอนนี้เขายังคงมุ่งหน้ามาหารถที่จะมุ่งหน้าเดินทางไปยังแซคราเมนโตแต่ว่ารถก็จะมาในวันพรุ่งนี้ระหว่างนั้นแซมก็ได้พบเห็นหญิงสาวที่เคยขึ้นรถไปกับชายหนุ่มก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันแซมก็พยายามที่เข้าไปกล่าวพูดคุยแต่ว่าเธอก็ได้กล่าวอธิบายว่าผู้ชายที่อยู่บนรถนั้นพยายามที่ลวนลามตัวของเธอเธอก็เลยตัดสินใจที่ขอลงแบบนี้ทั้งสองก็เริ่มที่พูดคุยกันจนได้พบว่าปลายทางของพวกเขาทั้งสองก็คือสถานที่เดียวกันและชื่อของเธอก็คือเม็กส่วนที่ด้านดีในตอนนี้เขาได้เข้ามาในร้านอาหารที่อยู่บริเวณแถวนั้นและก็ได้พบกับคู่รักที่กำลังกินอาหารกันอยู่และดูเหมือนว่าเจ้าของร้านก็พยายามที่มอบอาหารฟรีให้กับพวกเขาทั้งสองและดีนในตอนนี้ก็พยายามที่เข้ามาพูดคุยกับพวกเขาทั้งสองดีนก็พยายามที่กล่าวอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงได้แวะมาที่เมืองแบบนี้และด้วยการพูดคุยดูเหมือนว่ารถของพวกเขาจะเสียเลยแวะเท่านั้นโดยที่ช่างซ่อมก็ได้กล่าวกว่าที่จะใช้เวลาซ่อมเสร็จก็เวลาหัวค่ำเพียงเท่านั้นดีนก็พยายามที่จะก่อกวนพวกเขาเพื่อให้พวกเขาออกไปจากเมืองแห่งนี้โดยเร็วที่สุดอย่างไรก็ตามในตอนนั้นจู่ๆตำรวจของเมืองก็ได้ปรากฏตัวออกมาและใช้อำนาจของเขาในการไล่ดีนออกไปจากเมืองแห่งนี้ในทันทีมันก็ทำให้ดีนทำได้เพียงแค่ขับรถออกไปเพียงเท่านั้นส่วนทางด้านแซมในตอนนี้และเมกทั้งสองก็ยังคงพูดคุยกันอยู่พวกเขาได้กล่าวเปิดใจกันและเฝ้ารอรถที่จะมาในวันพรุ่งนี้ส่วนทางด้านดีนฉากที่ย้อนกลับมาในกลางคืนของวันนั้นเขาได้มุ่งหน้าย้อนกลับมาโดยที่ในตอนนี้คู่รักทั้งสองก็ดูเหมือนว่ารถของพวกเขาจะเสียอีกแล้วมันก็ได้ทำให้พวกเขาตัดสินใจที่เดินผ่านไร่ผลไม้ที่อยู่บริเวณแถวนั้นเพื่อมุ่งหน้าไปกล่าวขอความช่วยเหลือแต่จู่ๆมันก็ปรากฏตัวอะไรสักอย่างที่กำลังไล่ล่าพวกเขาอยู่แต่ทว่าจู่ๆดีนก็ปรากฏตัวออกมาและทำการช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ได้ทันเวลาดีนได้บอกให้พวกเขาจงมุ่งหน้ากลับไปที่รถเดี๋ยวนี้และหุ่นไล่กาตัวนั้นก็ยังคงพยายามที่ไล่ตามพวกเขากันอยู่และเมื่อพวกเขาได้มุ่งหน้ากลับมาที่รถก็ต้องพบว่าหุ่นไล่กาตัวนั้นได้หายไปซะแล้วและเช้าของวันต่อมาดีนก็ตัดสินใจติดต่อเข้าหาแซมอย่างรวดเร็วและกล่าวอธิบายเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นสิ่งที่ควบคุมมันจะต้องเป็นเทพเจ้านอกศาสนาอย่างแน่นอนและดูเหมือนว่ามันจะปรากฏขอบเขตการสังหารเหยื่อเช่นเดียวกันและเหยื่อจะต้องเป็นผู้ชายและผู้หญิงเท่านั้นดีนก็พยายามที่จะกล่าวเรื่องราวของคนในหมู่บ้านก่อนหน้านี้ที่ดูเหมือนว่าพยายามที่จะให้อาหารคู่รักทั้งสองเพื่อให้พวกเขากินเยอะๆเพื่อที่จะเป็นเครื่องสังเวยในอนาคตโดยที่เป้าหมายการสังเวยก็เพื่อปีหน้าพืชพันธุ์ของพวกเขาจะได้อุดมสมบูรณ์แบบนี้ ในตอนนี้ดีนต้องการที่มุ่งหน้าไปยังวิทยาลัยเพื่อทำการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เนื่องจากว่าเขาไม่มีน้องชายที่คอยช่วยเหลือต่อไปแล้วดีนก็พยายามที่จะบอกแซมว่าอย่างไรก็ตามนายก็จงทำสิ่งที่นายต้องทำไปซะเถอะในตอนนี้เขาก็ตัดสินใจที่กล่าวลาน้องชายของเขาดีนก็ได้เข้ามาสืบเรื่องราวของเทพเจ้านอกศาสนาจนได้พบเรื่องราวของวาเนอร์เทพผู้พิทักษ์แห่งความรุ่งเรืองโดยที่ชาวบ้านจะสร้างหุ่นจำลองของวาเนอร์ขึ้นมาและเอาไว้ในทุ่งนาของพวกเขาโดยที่ใช้มนุษย์เป็นเครื่องบูชายัญก็คือผู้ชายและผู้หญิงและว่ากันว่าพลังต้นกำเนิดของมันมาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ดินก็ได้กล่าวถามหาว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเผาจะสามารถสังหารมันได้หรือไม่อย่างไรก็ตามในระหว่างที่ดีนกำลังจะมุ่งหน้ากลับในตอนนั้นจู่ๆตำรวจหนึ่งตนก็ปรากฏตัวออกมาและจู่โจมเขาอย่างกระทันหันก็ทำให้ดีนสลบไปซะแล้วโดยที่คนภายในหมู่บ้านก็ต้องการที่จะใช้ดีนเพื่อเป็นเครื่องสังเวยภายในคืนนี้และพวกเขาก็ยอมสละเอมิลี่เด็กสาวในหมู่บ้านเช่นเดียวกันแม้ว่าลุงของเธอจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่ถือว่าป้าของเธอก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้พวกเขาก็ไม่เหลือทางเลือกนอกจากยอมทำมันเท่านั้นลุงและป้าของเธอก็ตัดสินใจที่จับตัวของเธอมาขังเอาไว้กับดีนเพื่อเฝ้ารอการสังเวยส่วนทางด้านแซมในตอนนี้เขาพยายามติดต่อเข้าหาพี่ชายของเขาแต่ก็ไม่สามารถทำมันได้แล้วมันก็ทำให้แซมได้เป็นห่วงพี่ชายของเขาเขาก็ตัดสินใจที่มุ่งหน้าย้อนกลับไปเพื่อช่วยเหลือดีนแต่ทว่าเมกในตอนนี้ก็พยายามที่จะกล่าวชักชวนว่าจงมุ่งหน้ากลับไปพร้อมกันซะเถอะเมกก็พยายามที่กล่าวห้ามแซมเอาไว้แต่แซมก็ตอบปฏิเสธกลับไปส่วนทางด้านดีนและเอมิลี่ในตอนนี้ทั้งสองก็ดูเหมือนว่าจะถูกจับขังเอาไว้ซะแล้วเพื่อเป็นเครื่องสังเวยดีนก็พยายามที่จะกล่าวอธิบายเรื่องราวให้ตัวของเธอได้รับฟังและดูเหมือนว่าเธอจะไม่รับรู้เรื่องราวที่หมดที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยดีนก็ยังคงกล่าวไปว่าหากว่าเราต้องการที่ทำลายมันจะต้องทำลายต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้นดีนพยายามกล่าวถามหาต้นไม้เก่าแก่ที่อยู่กับเมืองนี้มันเนิ่นนานเอมิลี่ที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็จดจำได้แล้วดูเหมือนว่าจะปรากฏต้นแอปเปิลอยู่หนึ่งต้นที่ผู้อพยพได้นำมันมาและดูเหมือนว่ามันจะถูกขนานนามว่าต้นไม้ต้นแรกของเมืองแห่งนี้เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานทั้งสองก็ถูกนำพามาและก็ถูกจับมัดเอาไว้ที่ไร่ผลไม้ก่อนหน้านี้และดูเหมือนว่าพวกมันจะกล่าวอ้างนี่ก็คือการสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานฉากได้ตัดไปที่กลางคืนของวันนั้นระหว่างที่ทั้งสองได้ถูกจับมัดเอาไว้แซมในตอนนี้ก็ได้ปรากฏตัวออกมาและเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้เมื่อแซมได้ทำการช่วยเหลือแก้มัดพวกเขาไปแล้วก็ต้องพบว่าหุ่นไล่กาที่อยู่ในสวนผลไม้นี้ได้หายไปซะแล้วพวกเขาทั้งสามก็ไม่เหลือทางเลือกนอกจากพยายามที่ตามหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และพยายามที่เผามันเพียงเท่านั้นแต่ทว่าในระหว่างทางจู่ๆคนภายในหมู่บ้านก็ปรากฏตัวออกมาขัดขวางพวกเขาเอาไว้ลุงและป้าของเอมิลี่ในตอนนี้ก็ต้องการที่จัดการกับพวกเขาทิ้งไปซะแต่ทว่าก็ไม่คาดคิดว่าในตอนนั้นจู่ๆหุ่นไล่กาก็ปรากฏตัวออกมาและเข้ามาจู่โจมทั้งสองในทันทีมันได้เข้ามาจู่โจมลุงและป้าของเธอและก็พยายามที่ลากพวกเขาออกไปในทันทีเหล่าผู้คนภายในหมู่บ้านที่เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจที่หลบหนีออกไปด้วยความหวาดกลัวและก็เรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงไปแล้วฉากก็ได้ตัดมาที่เช้าของวันต่อมาในตอนนี้ทั้งสามก็ตัดสินใจที่มุ่งหน้าเข้ามาเพื่อทำลายต้นไม้ต้นแรกทิ้งไปซะพวกเขาก็ตัดสินใจที่จุดไฟเผามันเพื่อทำลายมันอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเอมิลี่ก็ตัดสินใจที่ออกเดินทางตามเส้นทางของเธอเช่นเดียวกันโดยที่หมู่บ้านนี้ชาวบ้านก็ต่างพากันอพยพออกไปแล้วก็เนื่องจากว่าปราศจากวาเนอร์สถานที่แห่งนี้ก็ไม่สมบูรณ์ต่อไปแล้วส่วนทางด้านแซมในตอนนี้เขาต้องการที่อยู่กับดีนต่อไปเพราะครอบครัวของเขาก็หลงเหลือเพียงแค่ดีนเท่านั้นหากว่าเจอเรื่องอะไรจะต้องผ่านมันไปด้วยกันเท่านั้น ส่วนที่ด้านเม็กในตอนนี้หลังจากที่ทำการแยกกับแซมเธอก็ยังคงพยายามติดรถคนอื่นอยู่แต่ทว่าในระหว่างทางก็ไม่คาดคิดว่าตัวของเธอพยายามติดต่อกับใครบางคน สิ่งที่ใช้ในการติดต่อก็คือโลหิตของมนุษย์ที่อยู่ข้างๆเธอในตอนนี้เธอได้สังหารคนขับรถอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้โลหิตของมันในการติดต่อพูดคุยเรื่องราวของแซมกันอยู่ และด้วยการพูดคุยของพวกมันในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกมันต้องการตัวของแซมกันอยู่